มันคืออะไร
ไม่ เช็ดออกก่อนเทน้ำออกก่อน
หนูจะแปลงร่างเป็นอะไร
น้ำเป็นถุงสี
เป็นผี
ฮะ
ผีเขาแต่งหน้าอย่างนี้เหรอ
อือฮึ ก็ เอานี่ก็ เอาฉี่ในน้ำกันนะ ฉี่ในน้ำที่เหมือนน้ำเรียนะแม่ก็ นี่แม่
ใครเขาสอนแต่ง หน้าผีอย่างเงี้ยฮะ
ต้องต้องเก่งในน้ำไง
หนูดูที่ไหนมาว่าหน้าผีเขาต้องแต่งอย่างนี้
ต้อง อือ
ดูที่ไหน เคเค
อือ
หนูดูที่ไหนว่าหน้าผีเขาต้องแต่งอย่างนี้
ต้องเช็ดของก่อนเช็ดของให้เป็นเลือดเห็นไหม
บอกแม่มาก่อน หน้าผีอ่ะ หนูดูที่ไหน
ที่เรา
ในไหน ดูในไหน
เนี่ย เนี่ย เนี่ยก็เขาต้อง
หนูดู ดูในรายการอะไร
เดี๋ยวแม่ตามไปดูเลยแม่
ในรายการอะไร
แม่ตามไปดูก่อน